เปิดคำพูดโมขอโทษนายห้างประจักษ์ชัยกลางรายการโหนกระแส ร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆค่ะหลังบอสเอวหวานและโมอดีตแฟนบอสได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแสในขณะที่หลังจากโมได้เปิดใจในรายการทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยได้โพสต์ล่าสุดเรื่องฟ้องบอกว่าไม่อย่างเดียวอะไรก็ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูไม่เคยเรียกร้องมีแต่ฝ่ายโน้นเขาเสนอมาฉะนั้นฟ้องเพิ่มอีกค่าหมั่นไส้เป็นหนึ่งร้อยล้านด้านโมได้พูดถึงนายห้างประจักษ์ชัยในช่วงท้ายรายการบอกว่าถ้าอาจารย์จะฟ้องให้อาจารย์มีสิทธิ์ฟ้องได้แต่หนูก็ยืนยันว่าหนูไม่ได้เป็นคนปล่อยหลักฐานนั้นค่ะคนรอบข้างหนูไม่มีคนปล่อยแต่ว่าในส่วนของ Facebook ที่อาจารย์อาจจะเห็นที่หนูโพสต์คือในตอนนั้น Facebook หนูมันเป็น Facebook ส่วนตัวไม่มีใครเห็นนอกจากครอบครัวเช่นโพสต์ว่าปลอมเปลือกแต่ว่ามีอะไรแบบนี้หลายอันพอมีประเด็นขึ้นมาคนก็เอาโยงกันหนูไม่สบายใจในส่วนตรงนี้หนูอยากจะขอโทษอาจารย์ค่ะ